สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ สำนักข่าวซินหัวจากประเทศจีนรายงานว่าเมื่อวันพุธที่ 30 ตุลาคม 2567 กัมพูชาได้จัดงานเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 20 ปี การขึ้นครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี พระมหากษัตริย์กัมพูชา พร้อมยกย่องกัมพูชาเป็นราชอาณาจักรแห่งสันติภาพ และการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมที่รวดเร็วตลอด 2 ทศวรรษที่ผ่านมา รายงานระบุว่ามีการจัดพระราชพิธีเฉลิมฉลองหน้าพระราชวัง ซึ่งมีฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาและผู้นำประเทศอื่นๆ รวมถึงผู้คนเข้าร่วมเกือบ 12,000 คน โดยพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี ทรงตรัสว่ากัมพูชามีเสถียรภาพทางการเมืองและความมั่นคงของชาติอย่างเต็มที่ในเวลานี้ นอกจากนั้นพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีทรงชื่นชมฮุนมาเน็ตที่วางรากฐานยุทธศาสตร์ห้าเหลี่ยมระยะแรกดำเนินนโยบายต่างๆตามวิถีทางอันดีและมรดกทางการเมืองของสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ด้านฮุนมาเน็ตถวายสารแสดงความยินดีที่ยกย่องบทบาทอันสูงส่งของพระมหากษัตริย์และคุณูปการอันยิ่งใหญ่ต่อประเทศชาติศาสนาและการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม กัมพูชาได้จัดงานเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 20 ปีการครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีเป็นเวลา 3 วัน คือระหว่างวันที่ 18 ถึง 30 ตุลาคม 2567 โดยมีการจัดพิธีทางศาสนา การรวมตัวของมวลชน นิทรรศการภาพถ่าย และการแสดงพลุดอกไม้ไฟทั้ง 3 คืน